สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอาร์ตดากอนเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำแนวทางการเล่น Yamato ภายใน 7 นาทีกันนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่า Yamato เนี่ยจะมีอยู่ 2 สายเนาะก็คือสาย weapon แล้วก็สายสปิริตซึ่งแต่ละสายเนี่ยจะมีวิธีการเล่นการอัพสกิลแล้วก็การออกของที่แตกต่างกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ในส่วนของสกิลนะครับสกิลแรกเนี่ย power slash นะครับ Yamato จะใช้เวลาในการชาร์จคลื่นพลัง 1.4 วินาที แล้วก็ปล่อยไปข้างหน้านะครับ ยิ่งนานก็คือยิ่งแรงเนาะ แต่ก็สามารถที่จะกด cancel ก่อนได้นะครับ แต่ก็จะไม่แรงเท่าเนาะสกิลต่อไปนะครับ Flying Strike นะครับ Yamato จะทำการพุ่งเข้าไปหาศัตรูที่เราเลือกเป้าหมายเอาไว้นะครับ โดยที่เรากดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็ต้องกดคลิกซ้ายไปอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าขึ้นกรอบแดงๆเนี่ยก็คือถือว่าเราไปได้นะครับ
前を詰めよ。
แต่ว่าถ้าเกินระยะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือกดไม่ได้นั่นเอง เพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับสกิล Flying Strike เนี่ยเมื่อเราล็อกเป้าแล้วเนี่ยเขาจะตามไปจนสุดทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะไกลแค่ไหน แต่บางทีเนี่ยเป้าหมายก็จะหลุดออกไปเหมือนกันนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะครับสกิลที่ 3 นะครับ Crimson Slash Yamato เนี่ยจะฟันศัตรูที่อยู่ข้างหน้าเขานะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยโดน fire rate slow นะครับ แล้วก็ฮิวเลือดให้กับ Yamato ด้วยนะครับ ถ้าเราอัพไปอีกเวลหนึ่งนะครับ สกิลสุดท้ายนะครับ Shadow Transformation นะครับ Yamato เนี่ยจะใช้เวลา 2 วินาทีนะครับในการเข้าสู่ร่าง Shadow นะครับ โดยใน 2 วินาทีนั้นเนี่ยเราจะไม่โดน Negative Effect ใดๆเลยนะครับ อย่างเช่น stun หรือว่าการใบ้อะไรแบบนี้นะครับ รวมถึงเมื่อไล่เสร็จเนี่ยเขาจะ reset cooldown สกิลทุกอันที่เขาเคยใช้นะครับ รวมถึงจะเป็นอมตะก็คือเราจะไม่ตายแล้วก็ไม่โดน stun ไม่โดนใบ้กระสุนก็คือจะไม่จำกัดด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือสกิลทุกอันของเขาเนี่ยจะไล่เร็วขึ้น 60%นะครับผมสำหรับ Build Item นะครับให้กดไปที่ Browse Build นะครับ เลือก ADC Yamato อันแรกเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราออก High Velocity Mag มาก่อนชิ้นแรกนะครับ
We live in interesting times, don't we?
ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยจะทำให้เรา last creep แล้วก็ deny creep ได้ไวขึ้นนะครับ เพราะว่าจะเพิ่มความไวของกระสุนของเรานั่นเองครับ ต่อไปเนี่ยถ้าเลนเราสบายนะครับให้ออก Close Quarters ต่อนะครับเพื่อเพิ่ม
Stay strong, buddy.
damage แต่ว่าถ้าเลนเราทรงๆ ไม่ได้นำเขามากเนี่ยให้ออก Extra Regen หรือ Extra Stamina แล้ว
Good luck not getting shot.
ค่อยมา Close Quarters ทีหลัง
Stay two steps ahead of death, my friend.
ก็ได้เหมือนกันครับ ถ้าเลนเราโดนกลหนักมากๆนะให้ออกเป็น Healing Light นะครับเราก็แอบไปฮิวเลือดหลังป้อมเอานะครับ หลังจากได้ไอเทมพวกนี้ครบแล้วเนี่ยให้ไปที่หมวด Spirit นะครับ ซื้อ Slowing Hex มานะครับ
You have a good eye.
Slowing Hex เนี่ยจะทำให้เป้าหมายนะครับโดน slow แล้วก็ทำ damage ใส่เป้าหมายด้วยนะครับ พอเรามาเอา combo กับสกิล2กับ3เนี่ยก็ยิ่ง slow หนืดเข้าไปใหญ่นะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็จะออกไอเทมตามนี้เลยนะครับ Quicksilver เนี่ยใส่สกิล3นะครับ ส่วนไอเทมราคา 6,300เนี่ยหลังจากที่เราได้ Bullet Lifesteal เนี่ยให้เราออกไอเทมพวกนี้นะครับ โดยที่จะแบ่งเป็น 2 แบบนะครับ โดยที่แบบแรกเนี่ยคือเรานำเขานะครับ หรือว่ากลางๆไปทางที่เรานำเขาเนี่ย เราก็จะออกเป็น Glass Cannon มานะครับ Glass Cannon เนี่ยเมื่อเราฆ่าฮีโร่ได้ 1 ตัวเนี่ยก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้ weapon damage เรา 10%นะครับ มากสุดก็คือ 5 ครั้งนะครับ รวมๆก็คือเพิ่มได้ 50%นั่นเอง แต่ว่าถ้าเกมมันเสมอๆเนี่ยหรือว่าเราไม่ได้เปรียบเขามากเนี่ยให้ออกไปที่ Siphon Bullet นะครับ เพื่อดูดเลือดเขามานะครับทำให้เราเวลาเรา fight เนี่ยเราจะตายยากขึ้นนะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ออกไอเทมตามนี้เลยนะครับ อาจจะไปที่ Leech Berserker หรืออาจจะเป็น Frenzy ก็ได้ครับ ต่อมาเนี่ยจะเป็นพวก tech item แล้วนะครับ ถ้าเขามีตัวที่ฮิวเยอะๆ อย่างเช่น Abrams หรือว่า Infernus เนี่ยให้ออกเป็น Healbane เป็นตัดเลือดนะครับ Healing Reduction ของเขา เขาก็จะฮิวเลือดได้น้อยลงนะครับ หรือว่าถ้าเขามีHaste นะครับเราก็อาจจะออกเป็น Metal Skin นะครับ ตอนที่เขา ulti เราก็จะไม่โดน damage จาก ulti เขา หรือว่าถ้าเขามีตัวอย่าง Bebop หรือว่า Raid เนี่ยให้ออกไป Reactive Barrier มานะครับ เวลาที่โดนเขา hook หรือว่าเขายกเนี่ยเราก็จะมี Bullet Shield หรือว่า Spirit Shield ขึ้นมานะครับ อย่างสุดท้ายเนี่ยถ้าทีมเขามี debuff ไปเยอะนะครับ ก็อาจจะออกมาเป็น debuff reducer แล้วค่อยอัปเกรดเป็น debuff remover ทีหลังนะครับ รวมถึง unstoppable ด้วยเนาะ ถ้าเรารวยมากๆก็อาจจะไปที่ชิ้นนี้ได้เลย ในส่วนของสกิลเนี่ยก็อัพตาม build ที่เขาบอกเลยนะครับ เขาจะมีสีฟ้าๆขึ้นเนาะ ตามนี้เราก็อัพตามไปเลย ใน lane phase เนี่ย เนื่องจาก Yamato เป็นตัวที่ไม่ได้เก่งมากในช่วงแรกนะครับ วิธีเล่นในเลนเนี่ยคือเราจะพยายามหลบหลัง creep หรือว่าหลัง cover แล้วก็โฟกัสไปที่การ deny หรือว่าการลัด creep นะครับต่อเลือดเขาบ้างด้วยสกิล1หรือว่าการยิงนะครับ ถ้ามีโอกาส เราก็ได้เป็นไปได้นะอยากให้ลัด creep ด้วย melee หรือว่าการต่อยนั่นเองนะครับ เพราะมันจะทำให้ไม่มี soul ขึ้นมา แล้วฝั่งตรงข้ามก็จะ deny ไม่ได้เนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเราจะฆ่าเขาไม่ได้นะครับ ถ้าเขายืดหลุดตำแหน่งมาเนี่ยเราก็สามารถฆ่าเขาได้ด้วยการใช้ combo สกิล2ต่อด้วย3นะครับ แล้วก็ชาร์จต่อยนั่นเองนะครับผม ชาร์จต่อยเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยเราจะยิงไม่ค่อยแรงเนาะ damage จากการชาร์จต่อยเนี่ยก็คือจะแรงมากๆเลยครับในช่วงแรกๆสำหรับ timing ตัวละครนะครับ Yamato เนี่ยจะเป็นตัวที่เริ่มเก่งช่วงกลางเกมไปจนถึงท้ายเกมนะ ยิ่งช่วงท้ายเกมเนี่ยจะเก่งมากๆเลยนะครับ โดยสำหรับ build นี้เนี่ยเราจะเล่นแบบเน้นฟาร์มส่วนใหญ่เลย เมื่อเราได้สกิล2ที่อัพมาเป็นขั้น 2 แล้วเนี่ย บวกกับ slowing hex นะครับผม เราจะสามารถหา kill เองได้โดยไม่ต้องพึ่งเพื่อนเลย คอนเซปต์ก็จะประมาณว่าเราพยายามฟาร์มเลนไปเรื่อยๆ ฟาร์มเลนหมดไปฟาร์มป่าต่อ ถ้าระหว่างฟาร์มเนี่ยมี fight เกิดขึ้นใกล้ๆเนี่ยครับ แล้วเรามี ulti เราสามารถไปจอยบาง fight ได้ หลังจากจบ fight เนี่ยให้เราทำ loop เดิมเลยก็คือฟาร์มเลน ฟาร์มป่า จอย fight ใกล้ๆถ้ามี ulti แล้วก็วน loop แบบนี้นะครับไปจนถึงช่วงที่เรามีของเยอะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะโฟกัสในการทำ Objective เช่นดัน Walker ดัน Guardian หรือว่าตี Mid Boss นะครับเพื่อนำไปสู่ fight จบเกมนั่นเองสำหรับหัวข้อสุดท้ายผมจะพูดถึงเรื่องการใช้ combo skill แล้วก็ trick เล็กๆน้อยๆนะครับที่มัน work สำหรับผมเนาะอย่างแรกเนี่ยถ้าเราอยู่ในระยะที่ใกล้กับศัตรูมากๆเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องเปิดด้วย Flying Strike เสมอไปนะครับแต่ให้เราใช้ Slowing Hex เราก็ยิงเข้าไปสักพักก่อนหลังจากนั้นก็กดสกิล3นะครับเพื่อรีกระสุนกลับมา อ้อสำหรับใครที่งงนะครับว่าทำไมสกิล3ถึงรีเนี่ยเพราะว่าเราออก Quicksilver Reload เนาะ เราก็เลือกไปที่สกิล3หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อ
Good luck completing the ritual.
สกิล 3 ถูกใช้เนี่ยกระสุนจะ reload เต็มทันทีนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะยังมีสกิล2อยู่ใช่ไหมครับถ้าสมมุติว่าเขาเป็น pocket ที่ใช้สกิลไอ้ผ้าคลุมเนี่ยหนีหรือว่าเขาออกไอ้ Warp Stone มาเราก็สามารถจะกดสกิล2เพื่อตามไปฆ่าเขาต่อได้นะครับ เรื่องสุดท้ายที่อยากพูดเนี่ยก็คือเรื่อง ultimate เนาะคือ Yamato บางคนเนี่ยเขาอาจจะใช้ ultimate ตอนที่เลือดเขาเหลือน้อยนะครับซึ่งเอาจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไรนะครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าการกด ultimate ตอนเลือดเหลือน้อยเนี่ยมันอาจจะทำให้เราอะเล่นยากไปนิดนึงนะครับด้วยส่วนตัวเนี่ยผมเลยกด ultimate ทันทีนะครับหลังจากที่ combo skill 2กับ3ไปแล้วนะครับ
剣を見せよ。
ก็นอกจากจะ reset skill เนี่ยให้เราไล่เขาต่อได้ด้วยสกิล2กับ3เนี่ยมันยังทำให้เราไม่โดนสถานะใบ้หรือว่า stun จากฝั่งตรงข้ามนะครับคือบางทีเนี่ยเราพุ่งไปเนี่ยเขาใบ้หรือ stun เราทันทีเลยนะครับแต่ถ้าเรากดล้าง buff ไปเลยเนี่ยเราจะไม่โดนนะครับและเพื่อนก็จะช่วยเขาไม่ได้แล้วนะครับคนที่เราไล่อยู่ทำได้แค่รุมยิงเรานะครับซึ่งตอนที่เราอยู่ใน Shadow Form เนี่ยเราก็รับ damage น้อยอยู่แล้วเนาะทั้ง Spirit หรือว่าจะเป็น Bullet ก็ตาม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำแนวทางการเล่น Yamato ใน 7 นาทีนะครับคือจริงๆเนี่ยตอนแรกอะผมกะจะทำให้มันแค่ 5 นาทีนะครับแต่ว่าเนื้อหาที่พูดในคลิปเนี่ยมันดันยาวเกินกว่า 5 นาทีนะครับก็เลยปรับมาเป็น 7 นาทีแทนนะครับเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเนี่ยถ้าเป็นไปได้อาจจะพยายามรวบรัดเนื้อหาให้มันเหลือเพียง 5 นาทีนะครับจะได้ รวดเร็วทันใจเนาะอ้อแล้วก็ผมจะมี live stream เกือบทุกวันนะครับในเวลา 2 ทุ่มที่ช่อง YouTube ของผมเองนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถมาดูแล้วก็มาพูดคุยกันได้นะครับถ้ามีคำถามอะไรเนี่ยก็สามารถพิมพ์มาได้เลยนะครับยินดีจะตอบทุกคนเลยครับก็วันนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแต่ถ้าไม่อยากกดก็กดอยู่ดีครับขอบคุณมากครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม